สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ในทางชีววิทยา คือเรื่องการกลายพันธุ์ค่ะ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดกับสารพันธุกรรมของเรา
ครับผม
ทั้งระดับโครโมโซมใหญ่ ๆ แล้วก็ระดับ DNA เล็ก ๆ เลย
ครับ
ข้อมูลเราก็มาจากบทความวิชาการออนไลน์นะคะ เป้าหมายคืออยากจะเข้าใจว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง แล้วผลมันเป็นยังไง
ครับผม
ถ้าพูดถึงเรื่องจำนวนโครโมโซมเปลี่ยนไปเนี่ย หลายคนน่าจะนึกถึงกลุ่มอาการดาวน์นะคะ
อ๋อครับ
ที่มีโครโมโซมคู่ที่ 21 เกินมาแท่งหนึ่ง
ครับ
อันนี้คือผลจากที่เรียกว่า non-disjunction ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ non-disjunction เนี่ย คือมันเป็นความผิดพลาดนะครับ ตอนแบ่งเซลล์สืบพันธุ์หรือไมโอซิสที่โครโมโซมคู่กันมันไม่ยอมแยกออกจากกันตามปกติ
อ๋อค่ะ
ครับ ก็เลยทำให้เซลล์ไข่หรือสเปิร์มบางเซลล์เนี่ยดันมีโครโมโซมเกินมา
อืม
หรือบางเซลล์ก็ขาดไปเลย อย่างกรณีกลุ่มอาการดาวน์ที่ว่า พอปฏิสนธิปุ๊บ ก็เลยได้ตัวอ่อนที่มีโครโมโซม 47 แท่ง แทนที่จะเป็น 46 ตามปกติครับ
โอ้โห แสดงว่าแค่จำนวนผิดไปนี่ก็เรื่องใหญ่แล้วนะคะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าจำนวนมันเท่าเดิมล่ะคะ แต่ว่าโครงสร้างข้างในมันเปลี่ยนไปเอง อย่างตอนที่เซลล์มันแลกชิ้นส่วนกัน หรือ crossing over มันมีอะไรผิดพลาดตรงนั้นได้บ้างคะ
ใช่เลยครับ คือกระบวนการ crossing over เนี่ย ปกติมันดีนะครับ ช่วยสร้างความหลากหลายทางพันธุกรรม แต่ถ้ามันเกิดผิดพลาดขึ้นมาก็ทำให้โครงสร้างโครโมโซมมันเพี้ยนไปได้เหมือนกัน
ค่ะ
หลักๆก็จะมีอยู่ 4 แบบครับผม 1 คือ deletions หรือการขาดหายไป
ขาดหาย
ครับ คือชิ้นส่วนโครโมโซมมันหลุดหายไปเลย ยีนตรงนั้นก็หายไปด้วย ถ้าเป็นยีนสำคัญผลกระทบก็จะรุนแรงหน่อยครับ
ค่ะ
2 คือ duplication หรือการเพิ่มขึ้น อันนี้จะตรงกันข้ามกัน
เพิ่มขึ้นมาเหรอคะ
ครับ มีชิ้นส่วนโครโมโซมเดิมนั่นแหละ แต่มันซ้ำขึ้นมาบนแท่งเดิม กรณีนี้อาจจะไม่ร้ายแรงมาก เพราะข้อมูลเดิมไม่ได้หายไปไหน แถมบางทีการมียีนซ้ำๆเนี่ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นให้เกิดวิวัฒนาการของยีนใหม่ๆ ในระยะยาวก็ได้นะครับ
อ๋อ น่าสนใจค่ะ
ครับ แบบที่ 3 คือ inversion หรือการสลับลำดับ
สลับที่กัน
ใช่ครับ ชิ้นส่วนโครโมโซมมันแตกออกมา แล้วดันกลับเข้าไปต่อผิดทิศทาง ลำดับยีนตรงนั้นเลยกลับหัวกลับหาง
อ้าว แล้วผลเป็นยังไงคะ
ผลกระทบก็มีได้หลายแบบครับ ตั้งแต่ไม่มีอะไรเลย ไปจนถึงขั้นสร้างเซลล์สืบพันธุ์ไม่ได้ หรือเกิดลักษณะใหม่ไปเลยก็ได้
ค่ะ
แล้วก็แบบสุดท้ายแบบที่ 4 translocation การเคลื่อนย้าย อันนี้คือชิ้นส่วนมันหลุดไป แล้วดันไปเกาะกับโครโมโซมแท่งอื่นที่ไม่ใช่คู่ของมัน
ไปเกาะผิดแท่ง
ครับผม แบบนี้ส่วนใหญ่มักจะส่งผลเสียรุนแรง เพราะมันทำให้การควบคุมยีนต่างๆ รวนไปหมดเลยครับ
โห ฟังดูซับซ้อนจริง ๆ นะคะ นั่นคือระดับโครงสร้างใหญ่ ๆ ของโครโมโซม
ครับ
แล้วถ้าเราซูมเข้าไปดูใกล้กว่านั้นอีก ที่ระดับตัวอักษร DNA เลยล่ะคะ หรือลำดับเบสเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อยๆแบบไหนได้อีกคะ
มีครับ อันนั้นเราเรียกว่าการกลายพันธุ์ระดับยีน หรือระดับลำดับนิวคลีโอไทด์ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย
ค่ะ
ก็มีหลายแบบเหมือนกันครับ อย่างแรกคือ deletion หรือ insertion การหายไปหรือเพิ่มเข้ามาของนิวคลีโอไทด์
หายไปหรือเพิ่มมาแค่ตัวเดียว
ใช่ครับ แม้จะแค่ตัวเดียวเนี่ย ลองนึกภาพรหัสพันธุกรรมเหมือนประโยคที่อ่านทีละ 3 ตัวอักษร หรือโคดอน การที่ตัวอักษรหายไปตัวหนึ่งหรือเพิ่มมาตัวหนึ่ง มันจะทำให้กรอบการอ่าน reading frame ทั้งหมดหลังจากจุดนั้นนะครับ มันเลื่อนไปหมดเลย
อ๋อ เหมือนอ่านผิดวรรคไปเลย
ถูกต้องครับ เหมือนอ่านผิดวรรคผิดตอน ผลก็คือโปรตีนที่สร้างออกมาจะผิดเพี้ยนไปหมดเลยตั้งแต่จุดนั้นเป็นต้นไป อันนี้ที่เรียกว่า frame shift mutation นั่นแหละครับ
โห แค่ตัวเดียวเองนะคะเนี่ย
ครับผม อีกแบบคือ inversion การสลับลำดับนิวคลีโอไทด์คล้ายๆกับระดับโครโมโซม แต่เกิดกับลำดับเบสสั้น
อันนี้ผลเป็นยังไงคะ
ๆ ผลกระทบมักจะจำกัดอยู่แค่บริเวณนั้นๆ ครับ อาจจะไม่รุนแรงเท่าแบบ frame shift
อือฮึ
แล้วก็มี substitution หรือการแทนที่นิวคลีโอไทด์
แทนที่
ครับ คือเบสตัวหนึ่งถูกเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งไปเลย ผลลัพธ์นี่หลากหลายมากครับ บางทีเปลี่ยนแล้วก็ยังได้กรดอะมิโนตัวเดิม หรือได้ตัวใหม่ที่ไม่กระทบการทำงาน อันนั้นก็โชคดีไป
ค่ะ
แต่ถ้าการแทนที่นั้นดันไปเกิดในยีนที่สำคัญมากๆ อย่างยีนสร้างฮีโมโกลบินเนี่ย แค่เปลี่ยนเบสตัวเดียว ก็อาจทำให้เป็นโรคโลหิตจางชนิดซิกเคิลเซลล์ได้เลยครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ โรคนี้เคยได้ยินอยู่ค่ะ
ครับผม
ฟังดูแล้วเหมือนว่าการกลายพันธุ์ส่วนใหญ่นี้มันน่าจะนำไปสู่ผลเสียนะคะทำให้เกิดโรคหรือแบบตัวอ่อนไม่รอดไปเลยอะไรแบบนี้
โดยรวมก็ใช่ครับ ส่วนใหญ่การเปลี่ยนแปลงสารพันธุกรรมมักจะส่งผลเสีย เพราะมันเหมือนไปรบกวนระบบที่มันทำงานอย่างละเอียดอ่อนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ในทางกลับกันนะครับ การกลายพันธุ์นี้แหละที่เป็นเหมือนวัตถุดิบที่สำคัญที่สุดเลย ในการสร้างความหลากหลายทางพันธุกรรมในประชากร
อ๋อ เป็นวัตถุดิบเหรอคะ
ครับ เพราะความหลากหลายนี้เองที่ทำให้สิ่งมีชีวิตบางตัว อาจจะมีลักษณะที่เหมาะกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป แล้วก็ถูกคัดเลือกโดยธรรมชาติให้รอด แล้วก็สืบทอดลักษณะนั้นต่อไปได้ มันคือกลไกพื้นฐานของวิวัฒนาการเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือถึงแม้ส่วนใหญ่จะเสีย แต่มันก็จำเป็นต่อวิวัฒนาการ
ถูกต้องครับ
สรุปก็คือการกลายพันธุ์ที่เราคุยกันวันนี้ มีทั้งระดับใหญ่ที่โครงสร้างหรือจำนวนโครโมโซมเปลี่ยนไปเลย อย่างเช่นขาด เพิ่ม สลับที่หรือย้ายที่
ครับ
แล้วก็มีระดับเล็กๆ ที่ตัวอักษร DNA หรือลำดับเบสเปลี่ยนไป คือหายเพิ่มสลับหรือแทนที่
ใช่เลยครับ และผลของมันก็มีได้ตั้งแต่ ไม่มีผลอะไรเลย เป็นประโยชน์ สร้างความได้เปรียบ ไปจนถึงขั้นก่อโรคหรือถึงแก่ชีวิตได้เลย
อืม
มันเป็นเหมือนดาบสองคมอะนะครับ ด้านหนึ่งก็คือสาเหตุของโรคทางพันธุกรรมมากมาย แต่อีกด้านหนึ่งมันก็เป็นบ่อเกิดของความหลากหลายที่ขับเคลื่อนวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกนี้เลย
เป็นดาบสองคมจริง ๆ ค่ะ น่าคิดมาก ๆ เลย งั้นขอทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันต่อเล่น ๆ นะคะว่า ไอ้ความสมดุลเนี่ย ระหว่างการที่ต้องรักษาข้อมูลพันธุกรรม ให้มันนิ่ง เสถียรที่สุด กับการที่ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างการกลายพันธุ์เกิดขึ้นบ้าง เพื่อสร้างความหลากหลาย ความสมดุลตรงนี้มันมีบทบาทสำคัญต่อการดำรงอยู่ แล้วก็วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนบนโลกเรา ยังไงกันแน่